วงชูเชมาแปลสุพรรณหัวทองเชบูเรหูพรซองเตมาฟามิเอลงฟามิเอหนุมซ้อมกัปต์เต้พรซองมงแปมาแม่มาเซอเอ่มัววัวซีมงแปอิวสแปลสมมาหัวทองอิวลากาคลองเอเอิญนองอิวเลอากริคูเตอิวเลสทรสเซนปติกเอช่องตีน มาแม้เอลสเปลกำไพหนูทองเอลลาคลากลองตองเอลเลชองตีนเอลเลมแฟเดกูซินมงแปเอมาแม้มาซอเอลสเปลสุพรรณสอนหนูทองเอลลาแวงเอเอิงนองเอลเลเอตูดิยององแม่ฟาหลวงคอเลตอาเชียงไร đap p h r a ม mua elle belle a i n เ e l l i g e n t nous s o m ฮ e s très proches chez ma famille b u m e i